เอายัง
เร็วสิมาดิ
เอาเลย สวัสดีครับวันนี้เราก็พาท่านมาพบกับ หลานๆนะครับ ของตระกูลคุณกุศลนะครับ ตามมาครับตามมาตามมา อันนี้เป็นกลุ่มหลาน
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ๆสัมภาษณ์หลานนะฮะสัมภาษณ์ ดูกล้องดูกล้องหน่อย
ชื่ออะไรเราอะ
ชื่ออะไรครับ
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยอ่ะคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรอ้าวตัวเล็กนี่ชื่ออะไร
อันนี้ ดูผ่านกล้องหน่อย
คุณกินเป่าปีป่ะ
ชื่ออะไรครับ
กินเป่าปี ชื่อคุณ
ชื่อน้องคูณเหรอครับ
สวัสดีกันแล้ว
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เร็วสวัสดีแล้ว สวัสดีแล้ว
อันนี้ชื่อสวัสดีก่อนสวัสดีผ่านกล้อง
สวัสดีแล้วสวัสดีนะปู่น้อยกับสวัสดีครับอ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีสวยเลย
สวัสดี เออ
โอเค
พี่คิงสวัสดีโอ้โหเป็นพี่
อะไรคิงสวัสดีป่ะ
อ่
คิงไม่สวัสดี
สัมภาษณ์คนนี้ดีกว่าสัมภาษณ์นี้อ่ะ
เอาร้องเพลงที่ร้องเพลง
ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร
สวัสดีครับชื่อเด็กชายอะไรคะ
ชื่อเด็กชายอะไร
พัทรินนามสกุลอะไร
อ๋อ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ9อะไรคะ ถนน ตำบล อำเภอ จังหวัด
โอ้ตบมือตบมือ
และที่ร้าน